ครับสารอาหารอีกตัวนะครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นสารอาหารเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีปริมาณค่อนข้างน้อย ในอาหารเป็นกลุ่มที่เป็นวิตามินตัวหนึ่ง นะฮะอันนั้นก็คือเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เท็น นะบางคนก็เรียกว่า CoQ10 นะฮะบางคนก็เรียกว่าโคเอนไซม์ คิว นะตัวนี้นั้นเนี่ย เป็น พวกวิตามินตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหายใจภายในเซลล์ การหายใจของเราเนี่ยนะครับที่หายใจเข้าออกทางปอดนั้นเนี่ยเป็นการหายใจภายนอก นะแต่เมื่อออกซิเจนเข้าไปสู่ในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับออกซิเจนจะถูกขนส่งไปในเลือดนะแล้วก็นำไปสู่เรื่องของกระบวนการสันดาปการสร้างพลังงานนะการสลาย พวกสารอาหารให้เป็นพลังงานพวกนี้จะใช้ออกซิเจน นะกลไกสำคัญนั้นเกิดขึ้นภายในเซลล์ นะในเซลล์นั้นก็จะมีสารที่เราเรียกกันว่าออร์แกเนลนะก็คืออวัยวะที่อยู่ภายในเซลล์มีอยู่หลายตัวนะฮะตัวที่ถือว่าเป็นครัวของเซลล์ เราเรียกกันว่าไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหายใจภายในเซลล์ นะฮะเท่ากับว่ามันเป็นครัวของเซลล์นั่นเองนะฮะเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องการสลายสารอาหารนะครับให้ไปเป็นพลังงานอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย เพราะฉะนั้นกรณีที่เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจทำงานอย่างมากทำงานทั้งวันเต้นกันทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันหยุดนี่นะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้เซลล์ที่มีศักยภาพในการสันดาปเนี่ยสูงสูงนะส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนที่เราเรียกกันว่าพวก oxidative phosphorylation ชื่อค่อนข้างยาวนะครับตรงนี้มีวิตามินตัวหนึ่งที่สำคัญคือโคเอนไซม์ คิว เท็น นะมันจะทำหน้าที่อยู่ตรงด้านนี้เราเรียกกันโคเอนไซม์ Q โคเอนไซม์ คิว เท็น นี่นะครับมันจะอยู่ระหว่างส่วนที่เป็นชั้นไขมันกับส่วนที่เป็นชั้นน้ำเพราะฉะนั้นมันจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวสื่อตรงกลางคอยทำหน้าที่ในการที่จะช่วยในเรื่องของการ สลายพลังงานนี่นะครับส่วนที่อยู่ในส่วนของน้ำ กับส่วนที่อยู่เข้ามาในบริเวณส่วนของผิวเซลล์หรือผิวไมโตคอนเดรียนะโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยสิ่งที่เขาพบเลยก็คือเมื่อเอากล้ามเนื้อหัวใจมาตรวจก็พบโคเอนไซม์ คิว เท็น ในกล้ามเนื้อหัวใจมากเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นการที่มีโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมากนี่นะครับจะช่วยในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะอีกอันหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นเลยก็คือในกรณีของคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจ พบว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ในกล้ามเนื้อหัวใจนั้นลดลงฮะ เพราะฉะนั้นโคเอนไซม์ คิว เท็น เกี่ยวข้องมันทำหน้าที่ที่คล้ายๆอย่างกับว่า ในเรื่องของการสันดาปด้วยในขณะเดียวกันมันทำหน้าที่คล้ายวิตามิน เอ ฮะ มันช่วยในเรื่องการทำงานของวิตามิน อี ในเรื่องของการทำลายหรือว่าลดปัญหาของอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่หลายอย่างขณะเดียวกันมันก็ไปช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานพร้อมกันนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในการสร้างพลังงานมันมีการใช้ออกซิเจนในขณะเดียวกันออกซิเจนเนี่ยพอหลังจากที่ถูกใช้ไปแล้วมันจะสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมา โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็ไปช่วยรองรับปัญหาจากอนุมูลอิสระด้วยดังนั้นอันนี้เองที่มันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันสิ่งที่เขาพบเลยก็คือการที่มีโคเอนไซม์ คิว เท็น มากในกล้ามเนื้อหัวใจนั้นมันจะทำให้การสะสมของไขมันในผนังหลอดเลือดนะครับรวมทั้งในกล้ามเนื้อในเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยลดลงนะฮะก็ลดในเรื่องของปัญหาของคนที่มีปัญหาในเรื่องการเจ็บหน้าอกลดของการทำงานที่ผิดปกติของหัวใจนะครับในต่างส่วนต่างๆเหล่านี้โคเอนไซม์ คิว เท็น จึงเข้าไปช่วย โคเอนไซม์ คิว เท็น นั้นมีมากอยู่ในพวกเนื้อสัตว์ ในถั่วเมล็ดแห้งก็มีในบรอกโคลีก็มีในพืชผักบางชนิดก็มีเพราะฉะนั้นในกรณีของการบริโภคโคเอนไซม์ คิว เท็น เป็นส่วนที่จะเสริมเข้าไปก็ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจด้วยครับ ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วย